ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าการขายของไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ หรือว่าไม่สบายใจ มันคือการเพิ่ม skill อย่างหนึ่งของเรา มันทำให้เราได้สื่อสารกับแฟนคลับที่บอสพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดมาก เพราะว่ามันก็คือวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูสนุก
สนุกมากกว่า <laughs> แล้วก็คนในไลฟ์ก็บอกว่าอุ้ยขายสนุกขาย enjoy มาก ขายของก็เก่งขายขำก็เก่งค่ะ
การไลฟ์ขายของในการประกวดนางงามเนี่ยก็ทำให้นางงามเพิ่ม skill มีรายได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่ 2 คือการพูดนั่นเอง
มันได้เป็นตัวเองพลอยกับเดลยังเต้นๆกันในไลฟ์อยู่เลย มันแบบ enjoy มัน happy มันไม่ได้เครียดอย่างที่ทุกคนคิดเลยอ่ะ มันคือการ enjoy
การไลฟ์ขายของแต่ละคนเป็นไงบ้างกดดันกันบ้างไหมแล้วก็แต่ละคนโดนอะไรกันมาบ้าง แพลวก่อนไหม
เพราะอะไร
แพลวก่อนเลย
เพราะว่ามีดราม่าหรืออะไรแบบจริงๆมีแอบเห็นมีแอบเห็นใช่มีแอบเห็นก็จริงๆแล้วจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้แต่อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าการขายของไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือว่าไม่สบายใจที่จะต้องมานั่งไลฟ์ปักตะกร้าอย่างที่เคยตอบสื่อไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาว่ามันคือการเพิ่ม
พูดถึงเรื่องดราม่า
skill อย่างหนึ่งของเรา มันทำให้เราได้สื่อสารกับแฟนคลับให้เราได้ฝึกการพูดเนาะแล้วก็ทำให้เรามี skill ในการขายของเพิ่มเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกคนมีร้านค้าออนไลน์เราก็เคยมีแล้วเราก็อยากที่จะทำตรงนี้ต่อไปก็ถือว่าเป็นการศึกษาหาข้อมูลฝึกประสบการณ์และที่สำคัญคือมันก็ได้เงินด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าที่บอสพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดมากเพราะว่ามันก็คือวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูสนุกมันก็ต้องมีการแบบพูดแบบนี้กันบ้างเพื่อให้ทุกอย่างมันดู enjoy ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ก็ได้ตอบโต้ก็สนุกดีก็ได้ตอบโต้
สาวๆท้อไหมหรือว่าแบบเหนื่อยบ้างไหมกับการเหนื่อยการขายของบ้างหรือเปล่า
สนุกมากกว่า <laughs> คือเดลอะปกติเดลเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งโซเชียลออนไลน์หรือว่าขายของ แต่พอมาขายของปุ๊บสนุกเฉยเลย <laughs> แล้วก็คนในไลฟ์ก็บอกว่าอุ้ยขายสนุกขาย enjoy มาก ขายของก็เก่งขายขำก็เก่งค่ะ <laughs>
ค่ะ
ส่วนพี่วีนาบ้าง
ค่ะวีนามองว่าคือนางงามยุคใหม่อะค่ะต้องใช้ Social Media หรือว่า Entertainment Power ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งการขายของเนี่ยมันเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วนะคะในการที่เราจะดำรงชีวิตไปได้เราก็ต้องมีการประกอบอาชีพหาเงินมาใช้ การไลฟ์ขายของในการประกวดนางงามเนี่ยก็ทำให้นางงามเพิ่ม skill มีรายได้มากยิ่งขึ้นวีนามองว่าเราอยากจะให้โฟกัสว่าเราจะทำยังไงให้ของเราขายดีขึ้น มีคนมาซื้อมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเพิ่มคอนเทนต์หาวิธีการพูดใหม่ๆ เพื่อให้คนมากดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มองว่ายังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังอยากจะให้อยู่ใน Miss Universe Thailand อยู่ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆ ที่การขายของเนี่ยทำให้วีนาเนี่ยพัฒนาหลาย skill มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแน่นอนการขาย แล้วก็ที่ 2 คือการพูดนั่นเอง ก็อยากจะให้ใครหลายๆคนที่รู้สึกท้อนะคะ วีนาก็เคยอยู่ในจุดที่ขายไม่ออกเหมือนกัน ไม่มีคนซื้อเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเราขายไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งความเชื่อใจจะทำให้ลูกค้าอยากจะกดซื้อกับตะกร้าเราค่ะ
พลอยบ้างลูก
ขอแหวกแนวได้ไหมคะ <laughs> ก็คือเห็นด้วยกับทุกๆคนก็คือการขายของมันเป็นการเพิ่ม
ได้ค่ะ
value ในตัวเรา แต่ว่าอย่างที่พลอยชอบมากๆก็คือการขายของมันได้เป็นตัวเองพลอยกับเดลยังเต้นๆกันในไลฟ์อยู่เลยมันแบบ enjoy มัน happy เนาะมันไม่ได้เครียดอย่างที่ทุกคนคิดเลยอ่ะมันคือการ enjoy เป็นตัวเองอยากที่จะแบบ entertain ทุกคนบวกกับการอยากให้ของดีๆ กลับไปให้กับทุกคนค่ะ